เฮ้ย ต่อกันอีกสักเกมจะเป็นอะไรไปวะ ทีนี้ผมได้พูดเกริ่นไว้ในคลิป ยายสปีดมั้งใช่คลิปเกมยายสปีดผมได้ไปเจออีกเกมหนึ่งมา ซึ่งเป็นเกมของคนไทยเหมือนกันนะฮะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยจะเป็นแนว horror side scrolling เนาะจะไม่ใช่แบบแนว RPG หรือว่า FPS เหมือนเกมมันก่อนแหละ นี่3คลิปที่3แนวแล้วเนี่ยถือว่าดีเหมือนกันนะคราวนี้เป็นเกมที่มีชื่อว่าเรือนจำแดนใหม่ chapter 1เอาเป็นว่าเรามาดูกันดีกว่าในเรือนจำแดนใหม่ chapter 1 ยัดเค Unity ยัดเค มาว่ะ โอ้โหแล้วเพลงไทยมาเลยไงโอ้โห เรือนจำแดนใหม่ chapter 1เริ่มเกม ผมชอบสไตล์ลายเส้นดีว่ะแม่งดูแปลกดีคำเตือนเกมนี้มีเนื้อหาที่รุนแรงและก่อกวนซึ่งอาจจะไม่เหมาะสมสำหรับผู้เล่นทุกคนนะโปรดอ่านคำเตือนต่อไปนี้ก่อนที่จะดำดิ่งสู่โลกแห่งความดำดิ่งสู่โลกแห่งเรื่องราวผวา Fear Stories เนี่ยเป็นเกมสยองขวัญที่ออกแบบมาเพื่อกระตุ้นความรู้สึกหวาดกลัวตึงเครียดและลุ้นระทึกมันมีบรรยากาศที่น่าขนลุกบางอย่างที่ทำให้ตกใจมีจุดประสงค์เพื่อสร้างประสบการณ์กระตุ้นอารมณ์และความไม่สบายใจทางจิตเลือดและคราบเลือดผู้เล่นอาจจะพบกับฉากที่น่าสยดสยองและเนื้อหาภาพที่น่ารำคาญตลอดทั้งเกมผู้เล่นจะเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตที่เหนือธรรมชาติมีพฤติกรรมที่คาดเดาไม่ได้และพยายามที่จะทำให้เราตกใจหรือว่าทำร้ายตัวละครของผู้เล่นอาจมีการเข้าถึงเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่เช่นความตายการสูญเสียความลึกลับเรื่องเพศโครงเรื่องและตัวละครเนี่ยอาจจะดำเนินเรื่องราวซับซ้อนและก็น่ารำคาญนะมีการออกแบบเสียงที่รุนแรงเสียงดังอย่างกระทันหันโปรดใช้วิจารณญาณในการเล่นหากคุณอ่อนไหวต่อความสยองขวัญและเนื้อหาหรือมีสภาวะวิตกกังวลหรือโรคหัวใจเนี่ยขอแนะนำให้เล่นเกมด้วยความระมัดระวังหรือปิดเกมนี้ไปเลยอย่าลืมหยุดพักและดึงสติของคุณสำหรับสุขภาพจิตของคุณขณะเล่นเกมของเราถ้าไม่ไหวควรเลิกเล่นทันทีทำไม คำเตือนมันดูน่ากลัวจังวะมันก็กูจะทำสัญญากับซาตานอะไรสักอย่างหนึ่งเลยอะไอ้เชี่ย มา เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของ วรรณภาผู้คุมขังหญิงที่เข้ามา โอเคครับผมเข้าใจแล้วเอ๊ะ ที่นี่มันเรือนจำใหม่จริงเหรอ ทำไมสภาพมันดู สวัสดีค่ะคุณวรรณภาดิฉันมาทำหน้าที่ต้อนรับนะคะ ท่านคงจะสงสัยว่าทำไมที่นี่มันดูเก่าและโทรมจังเลย คงต้องขอบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นเรือนจำที่ถูกบูรณะขึ้นมาใหม่อ๋อถูกซ่อมแซม จากของเก่าระหว่างนี้เนี่ยอยากให้ท่านได้ลองเดินสำรวจภายในบริเวณครัวอาคารหลังนี้ดูก่อนค่ะครัวมาอย่างไหนวะไอ้เชี่ยทำไมกูแปลหมดอย่างเนี่ย ว้าวคุณดูสไตล์ลายเส้นดิฮะแม่งโคตรแบบ โคตรเอาอะทำไมผมไม่รู้สึกผมไม่รู้ถึงเกมนี้มาก่อนเลยวะนี่เดี๋ยวผมไม่เป็นคนดูเกมไฮนีโจ้นี่ผมไม่เห็นเลยนะเว้ย สไตล์แม่งโคตรแบบโคตรจ้าบอะ เหมือนในเกมเนี่ยไอเกมที่แบบเป็นที่เป็นดังๆของต่างชาติอะที่มันเป็นสไตล์ขาวดำอะสไตล์ประมาณนั้นเลยเว้ย ผมจะซื้อไม่ได้แล้ว ต้องการกุญแจวิ่งไม่ได้ด้วยนะปกติเราคงไม่วิ่งหรอกมั้งถ้าจะเป็นเรื่องราวปกติกูจะวิ่งทำไมวะไอ้เชี่ยยังไม่เจอผีไม่เจออะไรเลย อันนี้เข้าได้ มีแบบท่าแอนิเมชันไอดอลด้วยฮะ ไอดอลดิไอดอลอ๋อมีกุญแจโอเคน่าจะวางกุญแจตรงนี้ ลูกกุญแจหลายดอก เป็นอุปกรณ์เชิงกลไกที่ใช้ร่วมกับกุญแจแม่ ใช้สลับปลดล็อกของกุญแจแม่ ขอบคุณมาก เฮ้ย เสียงเชี่ยเหรอวะ เรียกเวลานอนของนักโทษด้วยนะหัวหน้า อ่ะฮะ พิมพ์ โอเคฮะ เราต้องเป็นคนนักโทษใช่ไหม คุณต้องนำหนังสือสวดมนต์ไปให้นักโทษแล้วก็เช็คจำนวนให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เอ๊ะทำไมต้องมีหนังสือสวดมนต์ด้วย ขอให้โชคดีนะคะ โหเกมมันดูจริงจังมากเลยเนี่ย จริงจังแต่ผมขำไม่ออกเลยไอเกมไอ วันปกติมีคนเดินผ่านเนี่ยมันยังแบบพอมีแบบความเป็นแบบฮาๆบ้างอยู่บ้างนะของละมันเป็นลายเส้นของ LastWinterR เนาะแต่อันนี้คือแบบจริงจังกับจริงจังที่เชี่ยเลยเราต้องไปเช็ค นักโทษเดี๋ยวนะต้องเข้าไปเอาในห้องแล้วก่อนปะน่าจะต้องไปเอาสมุดสวดมนต์ก่อนแปลกๆนะแปลกๆนะ สมุดสวดมนต์ทำไมต้องไปเอาสมุดสวดมนต์ด้วยวะเดเคมีไอ้นี่ด้วยเป็นไหมังกร เอ้า ไม่มีกุญแจได้ยังไงอ่ะ เอ้า What do you mean โอ้โหแล้วครูแม่งเดินอย่างช้าได้ไงประเด็นอ่ะขอได้ไหมได้อันนี้เป็น บิลบอร์ด ดูได้ไหม โน ห้องนอนห้องเอกสารห้องน้ำห้องพยาบาล คุณอยู่ตรงนี้ก็คือห้องพยาบาลเห็นนะเมื่อกี้เป็นห้องน้ำสนาม อันนี้จะเป็นห้องพยาบาลนะเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวห้องน้ำนี่หว่า เฮ้ยจะหลอนเลยปะโอ้โห โอ้โหโอ้ โอ้ยเดี๋ยว นี่เพิ่งเริ่มเลยเฮ้ย ต้องมีเกิงมีกลก่อนเกินก่อนดิ เพิ่งเริ่มนี่โอ้โหห้องน้ำดีนะ เสียงเชี่ยแหละ เฮ้ย มีใครแช่ห้องน้ำอยู่เหรอ เฮ้ย นี่เพิ่งเริ่มเกมนะเฮ้ย ใครอะ ใคร บอกมานี่นะไอ้เชี่ยนักโทษมันแอบมาขี้บอกว่าเนี่ย มาปล่อยส้วมอยู่ตรงปล่อย โอ้โหกดกูรีบไปดีกว่าวะ เชี่ย ต้องมีใครมาแอบทำสบู่ตกตรงนี้นะมันก็แบบใส่กันแน่ๆเลยอะดูทรงแล้วอะ คุณครูรีบไปเดี๋ยวฮะก่อนที่มันจะแบบถึงตัวคุณครูได้ ไม่ใช่คุณครูดิมันเป็นเครื่องควบคุมนักโทษเนาะมันชุดเป็นตำรวจเว้ยตำรวจหญิงชุดได้แบบคุณครูเลยตอนแรกผมนึกว่า setting อยู่ในโรงเรียนด้วยซ้ำนะเว้ย โอเคฮะถ้าเดินมาตรงนี้จะเป็นแบบบันไดแล้วจะไปชั้นที่มีนักโทษอยู่มั้งกับ เดินไปอีกเดินนิดนึงก็จะเป็นไอ้นี่ อ๋ออันนี้ห้องพยาบาลเองเหรอโอเคอันนี้เป็นทางขึ้นถ้าเลยไปนิดนึงจะเป็นสนาม นักโทษอยู่ไหนวะไอ้เชี่ยกูลองสำรวจดูก่อนแล้วกันยังไงเขาก็บอกให้เราสำรวจอะเนาะ แล้วชื่อว่าอะไรนะกูลืมแล้ว โอ้โห สนามเฮียอะไรเนี่ย มือตื้อๆอะไรสัตว์ นี่กูมาทำงานตอนกลางคืนเหรอวะก็จะใช่แหละเอาจริง ตอนกลางคืนมันเป็นหน้าที่ผู้หญิงเหรอวะ เออ อันนี้ผมมองตามความเหมาะสมมานะเด็ดเค ศาลพระภูมิ เอาแล้วไงกูมึงเจอหมอปลากูไหมไอ้เชี่ย มึงเละแน่นอนอ่ะเจอหมอปลากูอะ ถังขยะที่ดูใหญ่โคตรๆแบบโคตรโคตร โอเคไหนขอไปดูหน้านักโทษหน่อยดิ จะเป็นคนยังไงเป็นมิตรไหม นักโทษเนี่ยเป็นคนจะมีทั้งดีทั้งร้ายนะเว้ยเอาจริงละ เดี๋ยวนะอันนี้เราขึ้นมาชั้น2เราไม่รู้แผนที่ฮะ อันนี้เนี่ยเป็นห้องกินข้าวห้องสมุดนี่หว่า โอ้โห แม่งผมโคตรเกลียดเลยว่ะตัวละครที่แม่งเดินช้าๆเนี่ย ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรโผล่มาตรงเคาน์เตอร์หนังสือใช่ไหมจะได้ skin ไบเบิลไหมเนี่ยกูเปิดออกมาเนี่ย เอาไป save อะไรประมาณนี้ไง skin ไบเบิล God of Fear and Hunger อ๋อ ฝั่งนี้ไอ้เชี่ยมันนานจริงนะ เฮ้ย โอ้กูรู้ว่าตาใครตกใจเบิด คือสายยาง นี่นานจนแบบน่ารำคาญเลยอะ สไตล์เกมกับเรื่องราวผมว่ามันดูเล่าน่าหัวใจดีนะ แต่เมื่อกับมึงช่วยหยุดเดินจงกรมได้ไหมอย่างน้อยก็เดินเดินเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมอะ เอ้า แล้วกูต้องไปไหนเนี่ยไอ้เชี่ยเดี๋ยว เขาบอกให้เราไปเอาหนังสือสวดมนต์ใช่ไหมเดี๋ยวนะอย่าบอกด้วยว่าไอ้ที่ห้องหนังสือที่มันมีทางรอดไปอะ ห้องนั้นเหรอ คือผมก็ใจนะว่าในชีวิตปกติเราอะเราจะไปเอาอะไรแล้วคงจะไม่แบบต้องรีบหรอกเนาะแล้วก็ต้องเดินประมาณนี้แหละต้องผู้หญิงด้วยนะใส่ส้นสูงด้วยไงประเด็นอะ แต่คือแบบ เกมอะไอ้เชี่ยมึงช่วยเร็วกว่านี้เลยได้ไหม หวังว่าจะไม่มีอะไรนะนั่นไงกูว่าแล้ว หนังสือพระบทสวดมนต์7ตำนานและ2ตำนานที่เป็นนิตยสารของชาวพุทธมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลจนจวดถึงปัจจุบันเพื่อความมีสิริมงคลและเพิ่มพูนวาสนาบารมี รับทราบละ ไม่ได้ What the fuck ช่วยได้กู วะ หรือว่าห้องฝั่งนี้ที่เป็นห้องดูเป็นแบบห้องขังอะไรมาเนี่ย ใช่ผมว่าใช่ไหม โอเคตอนแรกไปไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ได้สมุดบทสวดตอนนี้ไปได้แล้ว คนแรกเลย เอาไม่ได้อะ มันบิลบอร์ดมันใหญ่อย่างวะ เฮ้ย อะไรเนี่ยห้องนี้คือห้องอะไรคนจะเป็นมันมีคนจะเป็นกับห้องนี้ไหมเนี่ย เอ๊ะ เอาไหนอะแจกจ่ายอะเอาเล่นแล้วกูไม่ต้องแจกเหรอ ยื่นเป็นคนละใบอะไรมานี่ไง แล้วก็นโมสามจบเอาชิบหายแล้วทางตัน เฮ้ย ฟัก มันไม่มีอะไรผมกดเลยนะเว้ย อะไรวะเนี่ย อ๋อนี่เหรอ ยอดผู้ต้องขังบนเรือนนอนชั้น2ห้อง1จำนวน9คนชั้น2ห้อง2จำนวน13คนชั้น3ห้อง1จำนวน1คนชั้น3ขัง1คนยอดรวมทั้งสิ้น23คน ต้องเช็คใช่ไหม อ่า ฮะ อ่าฮะ ไงวะ เดี๋ยวมันมาซูมจ้อขนาดนี้ มีใครลุกมาบีบคอกูปะเนี่ย ผ่าลูกกรง แบบสยิวสยิวสยิวเลย What the fuck bro เห็นไหม มันต้องการให้ผมทำอะไรทำไมมันซูมแล้วแบบ ผมกดอะไรไม่ได้เลย มันควรจะหลอนไหมเนี่ยกูควรจะหลอนใช่ไหมกูเดินไปอ่ะ โอ้ยมืดตึ๊บเลย โอ้โห เงียบไหมเงียบไหม <laughs> กูว่าแล้ว นี่ผู้คุม จันฮะจัน คือว่าที่อยากได้โทรศัพท์สักเครื่องน่ะ ช่วยรับเงินนี้ไว้แล้วหาโทรศัพท์มาให้ฉันหน่อยได้ไหม เก็บเงินของเธอไว้เถอะหน้าและไปนอนซะ ถ้าเธอจะทำแบบนี้กับผู้คุมคนอื่นอีกแล้วก็เธอโดนดีแน่ นี่แหละเป็นผู้คุมที่ดีฮะ แล้วยังไงอะ เฮ้ยเอากูกดอะไรไม่ได้เลยเอาเฮ้ย เอา ฮัลโหล เกม กูค้าง Help somebody help ห้องพยาบาลผมยังไม่ได้เข้าไปดูเลยไหนๆก็ได้ดีนะฮะลองโอ้โหเขียวปืดเลย เอเค contrast กับสีผิวซะเหลือเกินเฮ้ย มีคนนอนอยู่เหรอ เดี๋ยว ใครอะ เหรอ เฮ้ย เฮียอะไรวะ เฮ้ย แล้วเฮียอะไรเนี่ย อะไรคุมอยู่อะ เดี๋ยวจะไม่เสียงมันตืดๆมันเสียงเหมือนใครทำเฮียอะไรทุกอย่างอย่านะเว้ยอย่านะ ผีเหรอผีมาใช้บริการเหรอ ผีก็ส่วนผีนะเว้ย สิทธิเอ้ย จำไม่ได้มันมีตัวไอ้เหี้ยอะไรอยู่ตรงหน้าประตูด้วยเหรอ จำไม่เห็นได้เลย ไอ้สัสเอ้ย รับทราบละไหนขอรู้ชัดอีกรอบหนึ่งนี้เป็นไง ขอดูชัดๆหน่อยดิ มันจะจึ้งขนาดไหน เอ๊ะ ก็มาดูผีผู้หญิงเนาะ โอเค เออรอด รอดตายแล้วกู ไปไหนต่อวะเนี่ย ช่วยอะไรปวดคอจังวันนี้ไปพักผ่อนดีกว่า อ่าฮะ ปวดคอ อาจจะแบบ ห้องพักโอเค แต่ไม่คิดมากเลยมันก็คงจะเป็นเรื่องปกติแหละบางที่คนเขาจะปวดคอเวลาทำงานอะนะให้เวลานอนและทำงานมาทั้งวัน ถึงจะเพิ่งมาก็เถอะวัดแต่อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว โอ้ มืดจังวะ โอเค ห้องพัก โอ้โห กูไปนอนเรือนจำกับนักโทษได้ไหมเนี่ยอย่างน้อยแม่งก็หลายคนน่ะตอนนั้นก็อบอุ่นน่ะ ห้องพักเครียดอะไรเนี่ย สยอง รับทราบเลยครับ โอ้ย What the hell เดี๋ยวนี่มันผีเด็กโอ้ย เอ้ามันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวนี่มันเรือนจำนะเว้ย เมื่อกี้มาอะไรวะนั่นน่ะจะฝันไปหรอกเหรอ ถ้าไปเรือนจำมันมีเหมือนเด็กตายอะไรที่อย่างหนึ่งด้วยอ่ะเดี๋ยวนะ แล้วทำไมต้องเป็นกูเนี่ย กูไม่เห็นเกี่ยวเลยกูไม่เห็นรู้เรื่องเลยกูเพิ่งมาทำงานหัวหน้าวันนภาคะ ดิฉันต้องขออภัยด้วยที่ลืมเปลี่ยนเครื่องเซ่นไหว้ที่ชั้น3อะ มีชั้น3ด้วยเหรอ ใช่ค่ะที่ชั้น3เป็นชั้นปิดตายอะรบกวนหัวหน้านี่ไปเปลี่ยนให้หน่อยได้ไหมคะ เนื่องจากว่าจอยเนี่ยต้องรีบไปกลับไปบ้านไปทำธุระไว้ในบันนี้ค่ะ เครื่องเซ่นไหว้ของจอยเนี่ยวางไว้ที่หน้าประตูทางเข้านะคะขอบคุณหัวหน้าค่ะ ประตูทางเข้า อีจอยมึงโดนขี้นี่หว่า กลับบ้านไปหาแม่มึงเลยมึงอะ ทำไมว่าคลิปนี้ผมอยากกับปกติวะเนี่ยไอ้เชี่ยพอเกมมันจริงจังกูก็เลยต้องหาคอนเทนต์หน่อยแต่คอนเทนต์กูอยากชิบหายเลยว่ะขออภัยจริงนะถ้าเกิดว่าใครที่แบบ รับคำหยาบไม่ได้นะอันนี้ผมขอโทษจริง อยู่ๆกูแบบกลายเป็นแบบร่างทองเฉยเลย โอเค ชั้น3ของฉันไว้ที่ชั้น3ไม่เห็นยากเลย โอ้โหแล้วใครจะไปกินวะเนี่ย เป็นกูโกรธอ่ะเป็นกูโกรธกว่าเดิมมาที่มึงเอาของไม่กูต้องเป็นไอ้หมากกับข้าวเปล่า การเรียกความเคารพวิญญาณโดยการไหว้เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยเพื่อขอขมาขอความเมตตาและขออโหสิกรรมเนี่ยเพื่อความสุขและความร่มเย็นของแก่ผู้อยู่อาศัยนะช่วยผ่อนเคราะห์หนักให้เป็นกายเป็นเบาและยังเป็นการเปิดทางให้สิ่งต่างๆราบรื่นด้วย แต่ได้เป็นอย่างนี้เนี่ยกูโกรธกว่าเดิมอีกนะไอ้สัส อย่างน้อยมันต้องชาบูอะ โมทะอะไรประมาณเนี้ย shit here we go again นี่ฮะขึ้นไปเรื่อยๆเลยใช่ไหม อาเชเทียไปโตกินไฟไม่ค่อยดี แหมทุกทีเลย เดี๋ยวนะทำไมมันมี ผมกูจะแอบได้ โอ้โห ผมอ่านเอกสารมาบอกว่าชั้น3เนี่ยมีห้องขังหนึ่งฮะแล้วขังแบบหนึ่งคนน่ะไม่รู้ว่าหนึ่งคนหรือว่าหนึ่งตัวหรืออะไรอย่างนี่นะเฮ้ยลิ้นกูเริ่มเบี้ยแล้วมัน อุ้ยมันดูเป็นห้องขังแบบคดีแบบอาชญากรรมต่อเนื่องอาชญากรต่อเนื่องอะไรประมาณนี้เลยห้องขังมันดูแน่นหนามากๆกับขังเอ้ย ตลกไหมเนี่ยอีผี แม่ง กูเกม ก็มาทำให้กูแต๋วแตกเนี่ย เฮ้ยอันนี้เหรอ กูไม่ผิด โอ้โห แล้วเจมึงนิ่งมาก มึงนิ่งมากทำไมฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยแทนด้วยเนี่ย นิ่งมาก แม่งมีนางรำ ใช่คุณไม่ผิดฮะจะทำอะไรฉันดิฉันไอ้ อุ้ยกดชิปเพื่อวิ่งเอาได้ไงเอา <laughs> กูว่าแล้วกูว่าแล้วมันต้องได้มีเจ้าอ้าวบ้างแหละเอ้ยอย่าเลยกูทำอะไรผิดเนี่ยไอ้ผี เฮ้ยวิ่งวิ่งมึงวิ่งดิมึงวิ่ง เอ้า หัวหน้าหลับหรือยังคะ พิมพ์โทรมา พิมพ์ลืมบอกให้ไปไหว้ศาลเจ้าที่ด้านหลังเรือนจำอะ หัวหน้าจำได้ไม่ฝันหัวหน้าจะได้ไม่ฝันอะไรแปลกๆโอ้โหกูแล้วกูทำงานต่อเลยไงแล้วกูวิ่งไม่ได้อย่างไงรอบเนี้ย แต่แล้วเมื่อกี้ผมตายดิผมอะไรวะ เฮ้ยงงวะ ไอ้เชี่ยแล้วกูต้องไปทางโอ้โห ค่าเดี๋ยวนะไอ้เชี่ยค่าแรงกูเท่าไหร่เนี่ย ค่าแรงกูวันละ300กูโกรธเลยนะ ไอ้เชี่ยกูขอวันละ30,000ได้ไหมเจอผีอย่างเงี้ย หมอปลาช่วยด้วย โหนกระแสต้องมาแล้ว แล้วเมื่อกี้มันคืออะไรอะเราฝันเหรอหรือว่าเราหลบผีแล้วเราก็แบบกลับมานอนเฮ้ย กูถามจริงอี มันชื่อว่าอะไรนะมึงกลับมานอนได้ด้วยเหรอ ผมว่าฝันเลยเว้ย แล้วถ้าจะเป็นเรื่องมันดูต่อเนื่องอย่างวะมันดูแบบเหมือนกับว่าเอ้ยทำนี่เสร็จแล้วก็ไปทำนู่นด้วยอะไรประมาณนี้ ได้ดิ งงว่ะ ถ้าเมื่อกี้เราแอบได้สำเร็จแล้วเรากลับมานอนมันก็โคตรโง่แบบเนื้อเรื่องมันก็ดูแปลก แต่ถ้าเกิดว่าเราฝันเนี่ยทำไมมันเหมือนกับว่าแบบ ฝันมันต่อเนื่องเหรอ นี่กู อยู่ในฝันอีกฝันของฝันอีกครั้งหนึ่งเหรอ แต่ว่า พอเราแบบไหว้ศาลเจ้าตรงหลังไอ้เรือนจำเสร็จแล้วเราก็จะตื่นขึ้นมาปกติเพราะว่า ฝันร้ายๆแบบมันหายไปแล้วอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเป็นพล็อตอย่างนั้นใช่ไหมเฮ้ยก็ดูเข้าท่าดีนะ ตอนว่าตอนนี้เราฝันอยู่อะแล้วก็แบบไปไหว้ศาลเจ้าในฝันอะแล้วฝันร้ายแล้วก็จะหายไป What the fuck โบ บอกว่าตอนแรกไม่มีนะเว้ยไอ้ขยะอย่างเงี้ยมึงทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะหมาที่ไหนเนี่ย นี่ฉันต้องเก็บขยะให้ด้วยเหรอเนี่ย แย่ชะมัดญาติ อ๋อก็คือกูต้องเดินไกลขึ้น แม่ มีใครอยู่ในต่อกันไหมไม่มีใช่ไหม ก็คือตอนแรกกูแค่จะต้องมาไหว้ศาลเจ้าตรงนี้เฉยๆ ตอนนี้กูต้องไปทิ้งขยะก่อนด้วยยัดเข้แม่งทำมาดีซะด้วยนะปะโถเอ้ย เริ่มง่วงแล้วสิรีบๆไหว้ให้เสร็จก่อนดีกว่า พอกลับมาปุ๊บไม่อยู่แล้วอ้าวก็ยังอยู่นี่หว่า ตกใจเบิดเลยกู นะโมพุทธายะสังโฆพุทธายะข้าพเจ้ามาทำงานที่นี่เป็นคืนแรกไม่ได้มีเจตนาลบหลู่ใดๆขอให้ข้าพเจ้าได้ทำงานได้อย่างราบรื่นนอนหลับสนิทด้วยเถิดสาธุ มามือเปล่าอย่างนี้เขาจะให้ไหมเนี่ย อย่างนั้นก็ต้องมีน้ำแดงซะหน่อยอะ ตอนนี้ผมเข้าโหมดหูดับเรียบร้อยแล้วฮะไอ้เหี้ยกูปิดเสียงกับสนิทเลยแล้วกูก็ไม่แบบ ไม่รู้สึกอะไรด้วย เอ้ยนะผมเข้าโหมดหูดับหรือว่าเสียงมันมืดจริงเสียงมันดับจริงวะเนี่ย ช่างมันนะฮะ เขาให้ทำอะไรแล้วก็ทำอย่างนั้น อย่าไปแบบแบกทาง อย่าไปแบบอยากไปเสือกเลย คนไทยอะนะ เรารู้อยู่แล้วเว้ยว่าเจอผีห้ามทัก โอเค โอ้มันมืดทุกรอบเลย เป็นอะไรเนี่ย รอบนี้ลองเปลี่ยนเตียงนอนดีกว่า เตียงเมื่อกี้อาจจะแบบมงคลไม่ดีฮะฮวงจุ้ยไม่ดีไงโธ่ถ้าเปลี่ยนเตียงนอนคราวนี้แต่ฮวงจุ้ยดีแน่นอน นอนชั้นบนเหรอหรือว่าไปห้องไปนอนข้างในสุดอาจจะเป็นข้างในสุดก็ได้ แล้วจะเป็นยังไงวะเนี่ยฮัลโหล นอนฮะโอ้โหฮะ โอเคโอเคเฮ้อ อ้าว กูทำอะไรผิดเนี่ย กูทำอะไรผิด Moral of Story อย่ามาทำงานที่เรือนจำแดนใหม่อย่างนี้เหรอไอสัตว์ ผี เบ็ด คือผมชมว่าตอนแรกเรื่องน่าสนใจคือแบบ มันน่าสนใจจริงแต่พอตอนท้ายเนี่ยคือเหี้ยอะไร กูมาทำงานกูเป็นคนมาทำงานหาเช้ากินค่ำอาจจะมีครอบครัวที่ต้องดูแลเป็นคนดีทำงานสุจริต กูผิดอะไร ทำไมอีผีที่มาจาก Home Sweet Home มันต้องมาฆ่ากูด้วย นักโทษในเรือนจำที่แม่งดูเป็นแบบเป็นคนเลวอ่ะ นักโทษอ่ะ แม่งอยู่ในห้องแบบ20กว่าคนน่ะ ไม่ฆ่ามึงอยู่ทีมเดียวกับไออ๋อผมว่านะ เรื่องราวของเรือนจำนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของเรือนจำเก่าฮะ ตอนแรกเนี่ยก็เป็นเรือนจำปกตินี่แหละ แต่ว่ามีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้น ก็คือผู้คุมเนี่ย ไปเจอกับนักโทษสาวที่เป็นแบบ อายุแบบ18 19อ่ะเป็นนักเรียนอ่ะแต่ว่าแบบ ทำผิดมาอาจจะเป็นแบบค้ายาหรือว่า ไม่รู้เดี๋ยวผิดที่อะไรที่ต้องทำให้ตัวต้องขังเลยวะ มาขังวันแรกฮะ แล้วก็เรารอประกันตัวอยู่เขาว่าพ่อแม่เนี่ยก็พร้อมที่จะประกันตัวแล้ว แต่ว่าต้องอยู่ขังก่อน แล้วผู้คุมคนนั้นเนี่ยก็เป็นผู้คุมหื่นด้วยก็เลยทำการข่มขืนหญิงสาวคนนั้นฮะ แล้วก็ฆ่าในที่สุด แล้วสุดท้ายก็จัดฉากเป็นแบบ ประมาณว่า เด็กหญิงคนนั้นเนี่ยฆ่าตัวตายเพราะว่าไม่อยากยอมรับผิดแล้วก็แบบ รู้อยู่โลกนี้ไม่ทำไมอะไรประมาณเนี้ยสุดท้ายเราก็ต้องมารับเคราะห์แทนฮะ กูมั่วนะอันเนี้ยถ้าฟังแล้วหลอนก็ดีใจด้วยฮะก็ขอบคุณแล้วกันถ้าเกิดว่าคุณฟังแล้วหลอนนะเพราะว่ากูมั่วไอสัตว์ เกมเชี่ยอะไรเนี่ยพอก็เกมสำหรับวันนี้เป็นเกมของเรือนจำใหม่นะฮะเรือนจำแดนใหม่เนาะ ก็เป็นเกมผีของไทยที่ ผมพูดได้เต็มปากเลยว่าเกมแม่งแบบน่าสนใจนะมันน่าสนใจจริงแต่ว่านั่นแหละฮะที่ผมบอกไปเลยว่าหลายๆอย่างไม่ต้องปรับปรุงอ่ะอย่างเช่นแบบตัวละครที่แม่งเดินช้ามากและแผนที่แม่งก็ใหญ่ชิบหายเลย เวลาจะเดินไปทีอ่ะผมเข้าใจนะว่าเขาอยากจะทำให้เกมมันนานเลยเว้ยแต่ว่าวิธีทำให้เกมนานของพี่คือการทำให้ตัวละครเดินช้าเนี่ยนะ แล้วโคตรแบบ ไม่ได้อ่ะไม่ได้อย่างยิ่งเลยอ่ะ แล้วก็เรื่องราวเนี่ยที่ผมจับใจความได้ก็คือเรามาทำงานวันแรก แล้วก็เราก็โดนผีหลอกเพราะว่าเราเนี่ยลืมเอาเครื่องเซ่นไหว้ไปให้ แค่นั้นเลยเว้ย เรื่องราวก็มีแค่นั้นเลย แม่งไม่ได้มี backstory หรือว่าอะไรที่จะทำให้เรารู้เรื่องราวอะไรก่อนหน้านี้เลยอ่ะมันมีแค่นี้จริงๆเว้ยผมว่านะน่าจะไปทำงานส่งครูแน่ๆดูจากทรงแล้วอะ เพราะงั้นเนี่ยมันก็มีแค่นี้แหละฮะมันก็ดูดีนะ ก็สำหรับคนที่อยากลองก็ดูก็ลิงก์ใต้ในคลิปเลยฮะตอนนี้มี chapter 1เนาะไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะมี chapter 2ไหมเพราะว่าเกมนี้ก็ออกมาได้แบบเท่าไหร่แล้ววะ 4-5 เดือนแล้วอะ6 เดือนได้ด้วยซ้ำเนาะ ก็ต้องรอดูต่อไปฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม
ไอ้ผีในเกมเหี้ยนี่ไร้เหตุผลชิบหายไอ้สัตว์ กูว่าแล้วผีผู้หญิงนี่แม่งไร้เหตุผลเหมือนตอนมีชีวิตเลยวะ อันนี้ผมพูดเล่นนะฮะ แต่ผีไร้เหตุผลนี่ของจริงเลยฆ่ากูทำเหี้ยอะไรเนี่ยกูทำอะไรผิด โอ้